สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน สาวบ้านโนนคนบ้านนาคนเก่า มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านโนนสิมาแนะนำเทคนิค พี่น้องหลายคนสอบถามเข้ามาว่ากรีดยางคืองามแท้ เฮ็ดจั่งใด สาวบ้านโนนมีเทคนิคจั่งใด เทคนิคสำหรับสาวบ้านโนนง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ไป ขั้นตอนแรกสาวบ้านโนนสิบอกเสมอเลยค่ะพี่น้อง การลับคมมีดกะ ลับคมมีดให้เรียบร้อย ลับคมมีดให้พร้อมก่อนกรีดยางสู่เทื่อเลยค่ะพี่น้อง ลับคมมีดก็สาวบ้านโนนสิบ่ได้สอนเนาะค่ะเนาะ สาวบ้านโนนสิสอนเทคนิคการกรีดยางเนาะค่ะ อันดับแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การกรีดยางก็ต้องรู้จักการกระตุกข้อมือก่อน รู้จักชั้นยาง รู้จักเปลือกยาง รู้จักท่อน้ำยาง รู้จักแก่นยาง รู้จักเม็ดทรายแดงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บัดนี้ อันนี้มาเป็นเทคนิคการกรีดเลยค่ะ เทคนิคการกรีดก็คือการจิกหัวจ้ะพี่น้อง จิกหัวนี่ก็คือ จิกหัวเพื่อดูท่อน้ำยาง บ่แม่นจิกเข้าไปแฮงๆ แล้วฮอดแก่นเพิ่นได้จั่งสิเอาออกมา บ่แม่นค่ะพี่น้อง จิกเพื่อดูท่อน้ำยาง จิกเบิ่งค่ะ ท่อน้ำยางเพิ่นอยู่เลิกบ่นี่ ท่อน้ำยางเพิ่นออกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ตรงนี้ค่ะ ยางเพิ่นไหลแล้ว หลังจากนั้นเราก็มากระตุกข้อมือ แนบมีดชิดลำต้น กระตุกข้อมือจ้ะ แนบมีดชิดลำต้น แล้วก็ดึง กระตุกข้อมือไปด้วยจ้ะ ยางเพิ่นไหลอยู่ค่ะ ไปเบิ่งต้นต่อไปเลยค่ะพี่น้อง สาวบ้านโนนสิสอนแบบช้าๆ นะคะพี่น้องเนาะ จิกหัวเพื่อดูท่อน้ำยางจ้ะ จิกหัวเบิ่งท่อน้ำยางแล้วก็ตวัดมีดออกมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็แนบมีดชิดลำต้นเลยจ้ะ แล้วก็กระตุกข้อมือ กระตุกข้อมือขวา มือซ้ายประคองมีด พร้อมกับมือขวาประคองไปนำ แล้วก็จิกท้ายจ้ะพี่น้อง จิกหัวจิกท้าย การกรีดจั่งซี้ก็คือกรีดให้ถึงท่อน้ำยาง ถึงท่อน้ำยางแต่ไม่ถึงแก่นเด้อค่ะ เบิ่งจากร่องรอยที่สาวบ้านโนนกรีดเลยค่ะพี่น้องเนาะ การถึงท่อน้ำยางแต่ไม่ถึงแก่น ไม่ถึงแก่นยางนี่ สิเฮ็ดให้หน้ายางเฮา หน้ายางที่เฮากรีดมาน่ะ สวยเรียบค่ะพี่น้อง น้ำยางเพิ่นก็ไหลดีอยู่ค่ะนี่ แล้วก็การจิกหัวจิกท้ายก็มีประโยชน์ก็คือ เฮากรีดฮอดท่อน้ำยางเบิดทั้งเบิดเลยค่ะ บางคนสาวบ้านโนนเห็นจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง บ่จิกหัว บ่จิกท้าย แต่มากินแถวนี้ มากินแถวกลางนี่ค่ะ มากินลึกๆ แถวกลางนี่ ก็มีเปอร์เซ็นต์น้ำยางออกอยู่ค่ะ แต่การที่น้ำยางจะออกได้ดีก็คือ ต้องถึงท่อน้ำยางตลอดแนวเลยค่ะ ถึงท่อน้ำยางตลอดแนวไปจนฮอดท้าย หัวฮอดท้ายเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้น้ำยางหลาย เฮาก็สิได้น้ำยางหลาย ปริมาณน้ำยางเยอะกว่าปกติ ถ้าบ่จิกหัว ถ้าบ่จิกท้ายได้บ่ ได้ค่ะพี่น้อง ได้คือกัน แต่ตามหลักเนาะ อยากได้น้ำยางหลายแม่นบ่ อยากได้น้ำยางหลาย เฮาก็จิกทั้งหัวจิกทั้งท้าย แล้วน้ำยางก็สิออกเต็ม เต็มไหลไป ปริมาณน้ำยางที่ออกกะหลายค่ะ หลายกว่าปกติจากที่เฮากรีดแบบ บางคนสิกรีดแบบยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ การจิกหัวจิกท้ายนี่ก็ดีค่ะ ร่องรอยการกรีดกะเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งสาวบ้านโนนกรีดกะเอามาเป็นประสบการณ์ฝึกฝนเรียนรู้ แล้วก็มาบอกมาสอนพี่น้องเนาะค่ะ จิกหัวจ้ะพี่น้อง จิกหัว จิกหัว เบิ่งท่อน้ำยางจักหน่อย แล้วก็ตวัดมีดออกมา กระตุกข้อมือเลยค่ะ แนบมีดกับลำต้นเลยค่ะ ประคองมีดก็คือการประคองจับมือ จับมีด มือขวา มือขวาก็คือมือที่จับมีดเนาะค่ะเนาะ มือซ้ายก็คือมือที่ประคอง สิประคองจั่งใดก็ได้ค่ะ บ่มีสูตรตายโตค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรตายโตจ้ะ ประคองจั่งใดก็ได้ ขอแค่ว่าเฮากรีดยางให้ถึงท่อน้ำยาง แต่เฮาบ่ได้กินแกนแค่นั้นค่ะพี่น้อง เทคนิคสาวบ้านโนนบ่มีอิหยังยุ่งยากมากมายเด้อค่ะ ง่ายๆจ้ะ นี่สาวบ้านโนนสิสอนแบบช้าๆเนาะค่ะพี่น้อง จิกหัว ดูท่อน้ำยาง ตวัดมีดออกมาเล็กน้อย แนบมีดชิดลำต้นจ้ะ กระตุกข้อมือ ดึง บ่แม่นดึงกระชากเด้อค่ะ การกระตุกข้อมือเนาะค่ะ กะจิกท้ายจ้ะ กระตุกข้อมือนี่ ข้อดีของการกระตุกข้อมือก็คือ สิเฮ็ดให้การบาดแกนน่ะน้อยลงจ้ะ การกระตุกข้อมือ กระตุกข้อมือที่ข้อมือขวาที่เฮากรีดนั่นล่ะค่ะ ถ้าเป็นการดึงกระชาก เป็นการเพิ่มในการเข้าแกนนะคะ การเอียงมีดกะอยู่ที่เทคนิคของผู้ใดเนาะ แต่สาวบ้านโนนสิแนบมีดค่ะพี่น้อง สิแนบมีดไปเลย ง่ายค่ะ เฮาก็บ่ได้ระแวง การเอียงมีดได้ค่ะพี่น้อง การเอียงมีด แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่มือของเฮา บังคับมีดได้บ่ บังคับบ่ให้เข้าแกนเด้อ แต่เทคนิคสาวบ้านโนนสิบ่แนะนำให้เอียงมีด แนะนำให้พี่น้องเฮ็ดแบบแนบมีดไปเลยค่ะ กรีดแบบชัวร์ๆไปเลยจ้ะ แนบมีดชิดลำต้นไปเลย กรีดแบบชัวร์ๆ กรีดแบบง่ายๆไปเลยค่ะ ถ้าเฮาเก่งแล้วเฮาจั่งเฮ็ดสูตรเจ้าของเองเลยค่ะ การกระตุกข้อมือก็ฝึกจากกระตุกช้าๆก่อน ฝึกจากกระตุกช้าๆแล้วจั่งมาฝึกกระตุกไว กระตุกเร็ว กระตุกไว เฮากรีดเฮาก็ได้ปริมาณหลายไว ถ้าเฮากระตุกช้าก็บ่แล้วจักเทื่อดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเทคนิคที่สาวบ้านโนนเอามาบอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ